สวัสดีครับ ผมเซลส์บอสขายรถนะครับ วันนี้ผมก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นจะมาขาย นั่นคือ Mitsubishi All New Triton รุ่น Ultra ขับ 2 นั่นเองนะครับ วันนี้ต้องบอกตรงๆว่าผมขออนุญาตขายอย่างเดียวนะครับ เราไม่รีวิวในเรื่องของออปชันหรืออะไรแล้วนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยมาหาผมก็ไกลพอสมควร และเพราะอะไรเขาถึงมาไกลนะครับ เพราะว่าเรามีจุดเด่นของโชว์รูมเราอยู่นั่นก็คือออปชันเสริมจากบริษัท Mitsubishi ของเรานะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้มีการทำคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับนั่นก็คืออัปเดต Mitsubishi All New Triton รุ่น 2025 นะครับ หลาย ๆ ท่านที่ดูคลิปนั้นก็น่าจะเห็นกันแล้วล่ะว่ามันมีออปชันอะไรเพิ่มบ้าง ราคาเพิ่มเท่าไหร่บ้าง มันยกเลิกรุ่นไหนบ้าง แต่ที่แน่นอนอยู่แล้วรุ่นนี้ไม่ถูกยกเลิก แต่รุ่นนี้กำลังถูกลดสต็อก การที่ลดสต็อกแน่นอนอยู่แล้วโปรโมชั่น มันพิเศษกว่าแน่ ๆ อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณจะบอกว่าคุณจะเอา 2025 คุณไม่มีทางได้โปรโมชั่นส่วนลดพิเศษแน่นอนนะครับ ต้องซื้อ 2024 ถึงจะได้โปรโมชั่นพิเศษ ตอนนี้โปรโมชั่นเขาลดสต็อกมาแล้ว ลูกค้าหลาย ๆ ท่านน่าจะพอเข้าใจอยู่แหละว่าออปชันตัวนี้มันครบแล้วนะครับ มันครบครันมากน้อยแค่ไหน มันครบมาก ๆ แล้วนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์อันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานและ ในเรื่องของ Diamond Sense รอบคันมันค่อนข้างครบแล้ว ด้านหน้าตรงมีความปลอดภัยอะไรบ้าง ระบบ FCM ครับ ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าตรงพร้อมช่วยชะลอความเร็ว Auto High Beam ระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำให้อัตโนมัติ กล้องมองภาพรอบคันอันนี้มีให้แล้ว ด้านหน้าเนี่ยเซ็นเซอร์รอบคันมีให้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้าง Blind Spot Warning มีให้แล้วนะครับ กล้องมองภาพด้านข้างนะครับ อันนี้มีให้หมดแล้ว กระจกก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ อันนี้ครบครันแล้ว ในเรื่องของความปลอดภัยด้านหลัง ระบบ RCTA ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังออกจากช่องจอด เซ็นเซอร์ด้านหลัง กล้องมองภาพด้านหลัง ภายในนะครับก็คือเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับกึ่งอนาล็อก หน้าจอทัชสกรีนนะครับเขาให้ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารมาครบครันมากแล้วนะครับ ดูสิความปลอดภัยรอบคันขนาดนี้ แต่สิ่งที่มันขาดก็อย่างที่บอกแหละ บางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้มีมาให้จากโรงงาน เช่นไอ้ระบบล็อกความเร็วเนี่ยมันยังไม่มีให้ แต่เราเป็นที่แรกและที่เดียวที่สามารถเปิดระบบนี้ให้ใช้งานได้ เราทำมาหลายคันมากแล้วนะครับ อยากจะบอกกับลูกค้าทุกท่านว่าติดผ่านศูนย์เถอะ นะครับ มาออกรถกับผมและติดผ่านศูนย์ผ่านโชว์รูมเถอะ มันมีในเรื่องของการรับประกันให้ เรารับประกันให้ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ รับประกันเท่ากับตัวคุณภาพรถแหละทำไมเราถึงกล้ารับประกัน เพราะเรามั่นใจว่ามันไม่มีปัญหาในอนาคตแน่นอน ถ้ามันมีปัญหาเราก็แก้ไขให้ เรากล้าที่จะทำและเรากล้าที่จะรับนะครับ ผมต้องพูดแบบนี้ตรงๆนะ ก็อยากจะให้มาติดกับโชว์รูมนะครับ อย่าไปติดข้างนอกเลย อย่าไปหาติดกันเองเลย โปรโมชั่นของคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ฟังให้ดี รถจากโรงงานเดิมๆคือ 27,000 บาทนะครับ ผมขายแค่ราคา 880,000 บาทเท่านั้น ของแถมพิเศษจากโชว์รูมเรานะครับ ผมมี Cruise Control ให้ก็คือระบบล็อกความเร็วแบบคงที่นะครับ แล้วก็ Paddle Shift ระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ ตรงฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ แล้วก็ 5 ปีดูแลถึงใจนะครับ ก็คือฟรีของเหลวให้ 10 ระยะ จะฟรีของเหลวให้ทุกอย่างเลย 100,000 กิโลเมตรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์โปรโมชั่นก็มีประมาณนี้ ผมต้องบอกว่านี่มันคือรถใหม่นะครับรถใหม่จากโรงงาน แต่มันเป็นโมเดล 2024 แค่นั้นเอง 2025 มันจะมาแล้วไง 2024 เลยต้องลดสต็อกออกนะครับรถใหม่นะ ไม่ใช่รถจดทะเบียนแล้ว ไม่ใช่รถ test ไม่ใช่รถกิจกรรมอะไรสำหรับลูกค้าที่มองว่าเฮ้ยมันคือโอกาสที่ดีแล้วมันกำลัง minor change แล้วตัวนี้มันจัดโปรส่วนลดมาโหดมากแล้วทักมาเลยนะครับรีบทักมามาคุยกัน ตอนนี้เราสั่งรถมาหลายคันนะครับ Ultra ขับ 2 มีให้ทุกสีนะครับ มันมีรถ test อยู่คันหนึ่งที่อยู่โชว์รูมเรา คันนั้นน่ะติดในเรื่องของ Cruise Control กับ Paddle Shift ไปแล้วนะครับมาดูคันจริงก็ได้ อยากจะเอาออกไปทดลองขับ เอาไปทดลองใช้ระบบพวกนี้ก็ได้เดี๋ยวผมพาไปนะครับ อยากจะรู้ว่ามันใช้งานได้จริงไหมก็มาที่โชว์รูมเรา เรามีติดไว้ให้ลูกค้าดูอยู่ ผมอยู่มิตซูบิชิจังหวัดฉะเชิงเทราผมอยู่ถนนบางนาตราดกม 43 ขาเข้ากรุงเทพนัดผมล่วงหน้าสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมมาดูแลให้สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อไว้ด้านล่างนี้ และจะแปะ QR Code ไลน์ไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับทักเข้ามาพูดคุยกันโทรเข้ามาพูดคุยกัน ก่อนจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกันวันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ